ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สถานีรถไฟ Winderswil เราจะนั่งรถไฟต่อไปที่ Lauterbrunnen 562
มันมีซี
<laughs> วิ่งอีกแล้ว
ชัวร์ดีกว่าน้ำมันเลขอะไรเราไม่เห็น
<laughs> มันเขียนว่า Lauterbrunnen น่ะ ถึงแล้วสถานี Lauterbrunnen เจ้า มองเห็นน้ำตกจากตรงนี้เลย เราจะไปเดินเล่นที่หมู่บ้านนี้ไง
ก็ออกทางนี้มันมีทางออก
คิด ว่า คงจะข้ามไปฝั่งนู้นนะ
ไม่เลย Thank you.
นั่นไงน้ำตกอะเจ๊ สวยอ่ะ ตอนนี้เราก็ไปจุงฟราวได้อ่ะ นี่เราไป Murren เนี่ยเจ๊ น่ะ ไปแหละ
คนพิการ
พิการอีกแล้วเหรอ ไม่พิการมั้งอันนั้นก็ได้
ใช่นะ มาเรามา
นั่ง วิวคือสวยเวอร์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  นี่ โอ้ยสวยลืมหายใจ อันนี้คือรถไฟจาก สถานีอะไรวะ เพื่อที่จะขึ้นไปที่ Murren ถึงแล้วนี่คือสถานี Murren ตึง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 
1,000 kg
1,634 เมตร เหมือนไม่สูง แต่ว่าโคตรสูง ลงรถไฟมาแล้วก็จะเดินเดินเดิน ลองชิมไหม ลองชิมน้ำนะ น้ำตรงเนี้ย
เดี๋ยวพี่จะกอง
เป็นหมู่บ้านเล็กๆแต่น่ารักมาก มันเงียบๆนั่นไงกระเช้าอ่ะ Gimmelwald อ๋อ นี่ไงเจ๊ที่หนูบอกว่าเขามาเดินกันน่ะ เนี่ย
เดินเลาะขอบใช่ปะ
เดิน 35 นาทีเห็นไหม คือหมู่บ้านเนี้ย Gimmelwald
อยากเดินไหม
ไม่ได้เราขึ้นไปข้างบนก่อน
เขาถ่ายหนักไหม
เนี่ย เป็นทางเดิน 35 นาที
นั่นอยู่ตรงนั้นนะ
15 นาทีเป็น อันนี้คือลงไปที่หมู่บ้าน ร้านอะไรไม่เปิดเลยอ่ะ เงียบมาก เนี่ยเขาก็จะมีน้ำแบบเนี้ยให้แบบว่าดื่มได้ น้ำสะอาด เห็นปะ ก็มีร้านกาแฟ ใช่ไหม ขออนุญาตมานั่งจิบกาแฟแป๊บนึงนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปต่อ
อืมอร่อยว่ะ
เห็นไหม บอกแล้ว ครัวซองที่นี่
อืมไส้ครีมอร่อยอ่ะ
ครัวซองที่นี่โคตรอร่อย อันนี้ครัวซองวานิลา อีกอันเป็นอะไรนะเจ๊
อัลมอนด์
เราไม่แพงเลยนะ
อืม
2 เหรียญกว่า
จริงเหรอ ทำไมรู้ราคา
ๆก็หนูดูอ่ะ
อ๋อ
อืม อร่อย
อืม
แต่ว่ามันขึ้นตรงไหนนี่สิ มันมีลงด้วยขึ้นด้วยหรือเปล่าแต่ว่า
อันนี้เรา
อันนี้เราจะไปนู่นไง ชิลเทนอะ
อันนี้คือขึ้นไป
ไป <laughs> Thank you. เสียดายมากอ่ะ เราขึ้นมาตรงนี้แต่ว่าเขานี้ปิด เนี่ย อันนี้เราจะไปอันนี้แต่ว่ามันปิด เราก็เลยจะลงไปที่หมู่บ้าน Gimmelwald แทน นี่โล่งมากเลยอ่ะ ไม่มีคนมีแค่นี้ กระจกมันมัวว่ะเจ๊ เนี่ยหมู่บ้านอย่างเงี้ยเจ๊ชอบไม่ใช่เหรอ
ใช่น่ารักดีชอบนะชอบจริง
เนี่ยเราก็จะขึ้นเขาไม่ได้เราก็
จริงๆ summer มันก็จะ
มาเดินเล่นหมู่บ้านนี้ อันนี้คือหมู่บ้าน Gimmelwald เล็กๆเงียบๆ เจ๊มาทางนี้ไหม หมู่บ้านในหุบเขา สวยมาก เหนื่อยยังเจ๊ เหนื่อยแล้วจะได้เดินลง เมืองแห่งหุบเขา ล้อมรอบไปด้วยภูเขา ดูดิ เราลงไปทันเดี๋ยวเราไปล่องทะเลสาบกัน เพราะว่าดูแล้วแดดดี น่าจะสวยอยู่
เนี่ย ต้องใช้อุปกรณ์เนี่ย
ใช่ ฮัลโหล ทำอะไรกันคะ มัมมัม อันนี้เรากำลังจะนั่ง กระเช้าลงไปอีก ที่หนึ่ง
Sicher.
Gestern gerade gemessen, aber
Aber Vollgas, ne?
ja, einfach 12 Meter in der Sekunde, nachher drinnen eingestellt.
Gut.
Aber ich nehme an, ja, die ja nicht. Es ist echt von der Nacht an geht die.
อันนี้เราสถานีนี้แล้วเราก็จะไปขึ้นรถบัสกลับไปที่หมู่บ้าน Lauterbrunnen เพราะว่าเรายังไม่ได้เดินดูน้ำตก ตอนนี้เราก็อยู่บนรถเมล์จะกลับไปที่หมู่บ้าน Lauterbrunnen
ให้ระวัง
นี่ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เมือง Lauterbrunnen แล้ว อันนั้นคือน้ำตก อ๋อแล้วไงแล้วมันก็มีแม่น้ำหน่อยๆ อันนี้คือรถไฟที่เราขึ้นไป เมื่อเช้า เหนื่อยยัง
เหนื่อยเหนื่อยขา
<laughs> ขึ้นเนินขึ้นเนินเร็ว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  คือเราจะไปดู ท่าเรือที่ถ่ายเรื่อง Crash Landing on You นี้เบอร์103นะ Oops. นี่เราจะไปตามรอยซีรีส์เกาหลีกันนะจ๊ะ พี่น้องไม่รู้จักหรอกเพราะพี่น้องไม่ได้ดู
หมู่บ้านนี้ก็สวย
นี่แล้วฉันก็มาตามรอยซีรีส์เกาหลีเรื่อง Crash Landing on You นะจ๊ะ มาถึงแล้วกัปตันรี แต่กัปตันรีไม่ได้เล่นเปียโนอยู่ตรงนี้ ไม่รู้กัปตันรีไปไหน สงสัยกลับเกาหลีเหนือไปละ <laughs> อันนี้คือทางที่จะเข้าไป ยืนถ่ายจุดเนี้ย เสียค่าเข้า 5 สวิสฟรัง ใช้เหรียญก็ได้ ใช้การ์ดก็ได้ แต่เหรียญใช้ได้แต่เหรียญของสวิส เหรียญยูโรใช้ไม่ได้นะจ๊ะ เรายอมจ่ายเข้าไปคนละ5 ฟรังแล้วก็เข้าไปถ่ายรูปตรงนั้นน่ะ สะพานไม้นี้คือสะพานที่กัปตันรีมานั่งเล่นเปียโนนะจ๊ะ <laughs> ซีรีส์ Crash Landing on You ตามรอยซีรีส์เกาหลี สวยมาก ดู ตอนนี้เรากำลังจะนั่งรถเมล์กลับไปที่อินเตอร์ลาเคนเวสต์แล้ว ให้ดูว่าคนเอเชียเยอะแค่ไหน บรรยากาศยามค่ำคืนในเมืองอินเตอร์ลาเคน นักท่องเที่ยวเยอะมาก นี่กับข้าว <laughs> มื้อสุดท้ายก่อนออกจากอินเตอร์ลาเคนนะคะ
หักไปละ เหลามาก
ไปซื้อ Chinese takeaway มาข้าวผัดกับผัดก๋วยเตี๋ยว <laughs> นี่แกงป่าทำเมื่อคืนเหลือ วันนี้ต้องกินให้หมดเพราะพรุ่งนี้แบบต้องไปเอาไปต่อแล้ว <laughs> หมดไหมวะพี่น้อง